นาตาลี เกลโบวา แลกชีวิตคืน เป็นอีกหนึ่งมิสยูนิเวิร์สขวัญใจชาวไทยสำหรับนาตาลี เกลโบวา นางงามโลกในปี 2005 ตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ ลูกหนึ่งแล้วมีครอบครัวแสนอบอุ่น นาตาลีปัจจุบันอายุ 36 ปี เธอแต่งงานกับสามีชาวต่างชาติ มีลูกสาววัย 2 ขวบ ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย แม้เธอจะได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลมาแล้ว 13 ปี แต่ปัจจุบันเธอยังคงรักษารูปร่างได้อย่างดีเสมอ อดีตนางงามระดับโลก นาตาลี เกลโบวา ถือโอกาสควงแฟนหนุ่มชาวลัตเวียนามว่ายานิส เปิดตัวในฐานะแฟนใหม่ ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าเพิ่งคบหาเป็นคนรู้ใจได้ไม่กี่เดือน และที่สำคัญเคยเจอกับอดีตสามีบอลภราดรแล้ว หากย้อนกลับไปบอลเคยให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุหลักๆก็คือเวลาที่เรามีให้กันน้อยลง โดยเหตุผลที่หลังๆการงานมีเยอะ ทั้งตัวผมแล้วก็คืองานที่ผมทำคืออาหารเสริม ส่วนของน้องเดินทางบ่อยขึ้นในเรื่องของการถ่ายแฟชั่นทั้งในและต่างประเทศ แต่จริงๆเราก็แบ่งเวลานะครับ แต่พองานมันเข้ามาเรื่อยๆ มันก็เป็นอย่างนั้นต่อมาเรื่อยๆ ซึ่งมันทำให้ยากกับการที่จะใช้ชีวิตเหมือนเดิม สาเหตุที่เลิกกันเป็นเพราะมือที่สามเข้ามาเกี่ยวหรือเปล่า นั่นไม่ใช่ประเด็นหลัก ผู้หญิงที่เข้ามาเป็นเรื่องปกติที่เราไปเที่ยวกับคนอื่นและโดนถ่ายรูป แต่เราก็เชื่อใจตลอด ไม่เคยสงสัยหรือระแวง เราเชื่อใจกันเสมอ ซึ่งก่อนจะแต่งงานตนก็รู้ว่าบอลมีข่าวเรื่องมากเสน่ห์ แต่ก็เชื่อใจ และยืนยันที่เลิกกันไม่ใช่เพราะเรื่องความมากเสน่ห์แน่นอน และล่าสุดหลังจากที่เธอเคยตั้งใจจะลงหลักปักฐานอยู่ไทยถาวร หลังใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยมาหลายปี เจ้าตัวก็บินกลับไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศแล้ว เธอยังได้หันมาทำอาชีพใหม่นั่นก็คือการเป็นดีเจนั่นเอง อีกทั้งยังได้หอบทายาทตัวน้อยบินกลับไปพร้อมสามีของเธอแล้วด้วย